OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับวิดีโอสรุปเนื้อเรื่อง Honkai Star Rail ใน อี พี ที่ สาม ครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วครับ หลังจากที่ตัวของเวลได้ออกความคิดเห็นนะครับว่าสาเหตุที่ความเสถียรของรางรถไฟลดน้อยลงไป รวมไปจนถึงสาเหตุที่สภาพของดวงดาวจาริโลซิกซ์ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนั้น มันก็น่าจะมีสาเหตุมาจากสเตลลอนที่อยู่บนดวงดาวจาริโลซิกซ์นั่นเองครับฮิมิโกะจึงได้กล่าวเสริมไปครับว่าสเตลลอนนั้นคือหายนะที่กระจัดกระจายไปทั่วทั้งจักรวาล ดังนั้นถ้าหากไม่กำจัดมันไปแล้วเราก็ Astral Express เองก็ไม่สามารถจะทำภารกิจบุกเบิกต่อไปได้ ดังนั้นครับตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเหมือนกับการบอกอ้อมๆนะครับว่าภารกิจของผู้โดยสาร Astral Express นั้นนอกเหนือจากจะทำการบุกเบิกดวงดาวดวงใหม่แล้วเนี่ยหน้าที่ของพวกเราอีกอย่างหนึ่งก็คือการกำจัดหรือผนึกสเตลลอนนั่นเองครับนั่นจึงเท่ากับว่าเราจำเป็นที่จะต้องเดินทางเข้าไปยังจาริโลซิกเพื่อกำจัดสเตลลอนนั่นเองครับเมื่อเราเข้าใจทุกอย่างแล้วครับตัวของฮิมิโกะจึงบอกต่อไปนะครับว่าภารกิจในครั้งนี้ก็คือการเก็บกู้สเตลลอนบนดวงดาวจาริโลซิสต้นกำเนิดของภัยพิบัติขึ้นมาบนรถไฟครับโดยภารกิจนี้เนี่ยเธอจะมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของเรามาร์ชเซเว่นและดันเหิงโดยสาเหตุที่ฮิเมโกะแล้วก็เวลเนี่ยครับไม่เดินทางไปกับพวกเราด้วยก็เป็นเพราะว่าเธออยากจะให้เรามาร์ชและดันเหิงสนิทกันมากขึ้นอีกทั้งยังถือว่าเป็นการพัฒนาความสามารถในการบุกเบิกของเราทั้งสามอีกด้วยครับเมื่อได้ยินดังนั้นครับตัวของเราและมาร์ชจึงได้มุ่งหน้าไปพูดคุยกับดันเหิงเกี่ยวกับเนื้อหาของภารกิจในครั้งนี้ซึ่งถึงแม้ว่าตัวของดันเหิงครับจะเอาแต่อยู่ในห้องขณะที่รถไฟเนี่ยทำการวาร์ปแต่เขาก็รับรู้ถึงเนื้อหาของภารกิจในครั้งนี้ครับตัวของเขาจึงได้ทำการสืบข้อมูลเอาไว้ล่วงหน้าแล้วดังนั้นเมื่อเราและมาร์ชเนี่ยได้เดินทางเข้ามาบอกกับเขาเกี่ยวกับภารกิจที่ตัวของฮิมิโกะมอบหมายมาให้ตัวของดันเหิงจึงเข้าใจได้ในทันทีโดยก่อนที่เราจะออกเดินทางไปยังจาริโลซิสครับตัวของมาร์ชก็ได้จ้องมองไปที่ดวงดาวสีขาวโพลนที่อยู่ตรงหน้าเธอในใจของเธอก็คิดอยู่นะครับว่าไม่แน่เนี่ยดวงดาวดวงนี้อาจจะเป็นดาวบ้านเกิดของเธอก็เป็นได้เพราะว่ามันเต็มไปด้วยน้ำแข็งอะนะตรงจุดนี้ครับมันจึงทำให้เรารู้ครับว่าถึงแม้ว่าตัวของมาร์ชเนี่ยภายนอกจะแสดงท่าทางที่ร่าเริงแค่ไหนออกมาก็ตามครับแต่ภายในใจของเธอนั้นเนี่ยก็สงสัยเกี่ยวกับต้นกำเนิดของตัวเองเป็นอย่างมากตัวของเราครับจึงได้พูดคุยกับเธอและให้กำลังใจเธอโดยในระหว่างที่เรากำลังคุยกันอยู่นั่นเองครับดันเหิงก็เดินเข้ามาพูดคุยกับเราและมาร์ชเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราจึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังจาริโลซิกซ์ เมื่อเรามุ่งหน้าลงมายังพื้นผิวของจาริโลซิกแล้วจากข้อมูลของดันเหิงครับเขาได้บอกกับเราว่าถึงแม้ว่าทั่วทั้งจาริโลซิกนั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและอุณหภูมิทั้งดวงดาวเนี่ยก็หนาวเย็นซะจนมนุษย์ไม่อาจที่จะสามารถอาศัยอยู่ได้แต่มันก็มีจุดจุดหนึ่งบนดาวดวงนี้ที่อุณหภูมิของพื้นผิวนั้นเนี่ยดูปกติซึ่งคาดว่าจุดจุดนั้นครับน่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจึงสงสัยนะครับว่าแล้วทำไมในตอนลงจอดเนี่ยเราถึงไม่ลงจอดตรงจุดเป้าหมายตรงๆเลยดันเหิงจึงได้อธิบายนะครับว่า จากประสบการณ์การบุกเบิกดวงดาวของพวกเขานั้นเนี่ยเราไม่ควรจะทำแบบนั้นเพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายกับอารยธรรมในท้องถิ่นได้โดยในระหว่างนี้ครับเราก็ได้เดินทางสำรวจไปตลอดทางซึ่งตลอดทางเนี่ยเราก็พบเจอเข้ากับสิ่งมีชีวิตแฟลกเมนตัมที่ถูกแช่แข็งเอาไว้รวมไปจนถึงซากของบ้านเมืองที่ถูกหิมะปกคลุมครับตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของภัยพิบัติที่ดวงดาวจาริโลซิกเนี่ยต้องประสบพบเจอครับในขณะที่กำลังมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายครับเราเองก็ได้พบเห็นความผิดปกติบางอย่างซึ่งนั่นมันก็คือมีกองหิมะที่สามารถขยับได้ครับเมื่อเราและเพื่อนๆเนี่ยได้เข้าไปสำรวจใกล้ๆเราจึงแน่ใจนะครับว่าในกองหิมะนั้นน่าจะมีใครบางคนซ่อนตัวอยู่ภายในนั้นแต่ไม่ว่าเราจะเรียกอย่างไรครับคนในนั้นเนี่ยกลับไม่ออกมาตัวของดันเหิงที่สงสัยในท่าทีลับๆล่อๆจึงใช้หอกของเขานะครับเคาะไปที่ก้อนหิมะจากการกระทำของดันเหิงมันจึงทำให้คนคนนั้นออกมาจากกองหิมะในที่สุดเมื่อเขาออกมาครับเราก็ได้พูดคุยกับเขาแต่จากการพูดคุยนั่นเองครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถรู้ได้ในทันทีเลยนะครับว่าตัวของพวกเราทั้งสามคนไม่น่าจะใช่คนที่มาจากโลกแห่งนี้เขาจึงแนะนำตัวเองให้เรารู้จักนะครับว่าเขามีชื่อว่าแชมโปซึ่งสาเหตุที่เขาต้องทำตัวลับๆล่อๆนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาคิดว่ากลุ่มของพวกเราเนี่ยครับเป็นหนึ่งในกลุ่มทหารซิลเวอร์แมนที่นำทัพโดยจีพาดตัวของเขานั้นครับได้ไปขโมย relic บางอย่างมามันจึงทำให้เขาเนี่ยถูกไล่ล่าตรงนี้มันจึงทำให้เรารู้ครับว่าไอ้เจ้าแชมโปเนี่ยมันเป็นหัวขโมยที่กำลังหลบหนีอยู่นั่นเองเราได้ถามต่อไปครับว่าแถวๆนี้เนี่ยมีที่อยู่อาศัยหรือเปล่าแชมโปไม่ได้ฟังดังนั้นเขาจึงให้ข้อมูลกับเรามาครับว่าในตอนนี้ทั่วทั้งดวงดาวจาริโลซิกนั้นมีเพียงสถานที่เดียวที่มนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้ซึ่งเมืองเมืองนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่า Belobog มันอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นั่นเองพวกเราจึงได้บังคับให้ไอ้เจ้าแชมโปเนี่ยครับมันนำทางเราไปยังสถานที่แห่งนั้นในตอนแรกเนี่ยตัวของมันก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่อยากนำทางให้เรานะครับแต่จากสายตาอันน่ากลัวของดันเหิงตัวของมันจึงตบปากรับคำและนำทางเราไปยัง Belobog ซึ่งในระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางไปยัง Belobog ครับพวกเราก็ได้พบเจอเข้ากับกลุ่มทหารซิลเวอร์แมนและเมื่อเจอเข้ากับเหตุการณ์แบบนี้ครับตัวของไอ้เจ้าแชมโปเนี่ยมันก็ได้หนีไปทันทีซึ่งการที่ทหารซิลเวอร์แมนนะครับเจอเราอยู่กับแชมโปมันจึงทำให้พวกเขาเนี่ยครับเข้าใจผิดว่าเราน่าจะเป็นพวกเดียวกับมันเขาจึงได้ใช้กำลังในการที่จะจับตัวพวกเราซึ่งนั่นมันจึงทำให้เราไม่สามารถที่จะเลี่ยงการต่อสู้ได้นั่นเองครับในขณะที่เรากำลังได้เปรียบในการต่อสู้และกำลังจะกำจัดเหล่าทหารซิลเวอร์แมนได้สำเร็จนะครับตัวของเจพาร์ดหัวหน้าของซิลเวอร์แมนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ แต่หลังจากที่ต่อสู้กันไปได้สักพักครับตัวของเขาเนี่ยก็ได้ถามกับลูกน้องนะครับว่าพบเจอตัวของแซมโป้บ้างหรือเปล่าลูกน้องของเขาก็บอกนะครับว่ามันได้หนีไปแล้วแต่จีพาดเนี่ยครับก็ไม่ได้สนใจและคิดว่ายังไงซะตัวของแชมโป้ก็น่าจะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งเพราะพรรคพวกของมันอยู่ในมือของเขาครับเมื่อได้ฟังดังนั้นครับพวกเราจึงได้อธิบายให้กับจีพาดฟังไปนะครับว่าพวกเราไม่ใช่พรรคพวกของแชมโป้อีกอย่างเราก็ไม่ใช่คนของจาริโลซิสอีกด้วยมาสเนี่ยจึงได้นำหลักฐานภาพถ่ายจาริโลซิสจากมุมสูงในอวกาศให้กับตัวของกีพาดดูเมื่อเห็นดังนั้นครับตัวของกีพาดจึงเชื่อครับว่าเราน่าจะไม่ใช่คนของโลกนี้จริงๆเนื่องจากเคยมีบันทึกเขียนเอาไว้นะครับว่าก่อนที่หายนะที่เรียกว่าลมหนาวนิรันดร์จะมาเยือนก็เคยมีคนจากต่างโลกติดต่อและเดินทางมายังดวงดาวดวงนี้เหมือนกันแต่หลังจากที่ลมหนาวนิรันดร์เนี่ยได้เข้ามาทำลายล้างจาริโลซิสผู้คนจากโลกอื่นก็ไม่ได้ติดต่อและเดินทางมาอีกเลยครับกีพาดได้พูดต่อไปนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยไม่มีอำนาจเพียงพอที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้จะมีก็เพียงแต่ผู้พิทักษ์สูงสุดของ Belobog ที่จะมีอำนาจเพียงพอครับดังนั้นเขาจึงพาเราไปหาผู้พิทักษ์สูงสุดเพื่อตัดสินใจนะครับว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีและเมื่อเป็นดังนั้นครับเขาจึงได้พาเราไปยัง Belobog ที่มั่นสุดท้ายของเหล่ามวลมนุษย์ในดาวเจริโลซิก เมื่อเดินทางมาถึงยังเมือง Belobog ครับตัวของกีพาดจึงได้เล่าเรื่องราวของเมืองนี้ให้กับเราฟังคร่าวๆว่าเมื่อเจ็ดร้อยปีก่อนกองทัพแอนติเมเทอร์ได้บุกเข้ามาโจมตีและพยายามทำลายดวงดาวดวงนี้ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ครับแต่ในช่วงของความเป็นความตายนั่นเองจูดีๆก็ได้เกิดปรากฏการณ์ลมหนาวนิรันดร์ขึ้นซึ่งนั่นมันก็ส่งผลทำให้ทั้งดวงดาวนะครับกลายเป็นน้ำแข็งรวมไปจนถึงกองทัพแอนติเมเทอร์เองก็ได้ถูกฝังเอาไว้ในกองหิมะไปด้วยเหล่าผู้สร้างเมืองในยุคนั้นได้มุ่งมั่นสร้างเมืองแห่งนี้ขึ้นมาภายใต้การคุ้มครองของเทพดาราแห่งการอนุรักษ์คิวริพอตซึ่งเมืองเมืองนี้ครับก็มีระบบทำความร้อนขนาดใหญ่ที่สามารถทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นและทำให้มนุษย์สามารถอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ได้ซึ่งก่อนที่ตัวของกีผ่านนะครับจะนำทางเราให้เข้าไปพบกับผู้พิทักษ์สูงสุดเขาก็ได้อธิบายให้เราฟังครับว่าผู้พิทักษ์สูงสุดนั้นคือผู้นำของเมือง Belobog พวกเขาถูกแต่งตั้งขึ้นโดยผู้สร้างเมืองเหล่าผู้พิทักษ์สูงสุดนั้นได้ปกครองเมืองแห่งนี้มาหลายชั่วอายุคนแล้วซึ่งผู้พิทักษ์สูงสุดคนปัจจุบันมีนามว่าโคโคเลียแรนเมื่อเราเข้าใจทุกอย่างแล้วครับกีผาจึงพาเราเข้าไปพบกับท่านผู้พิทักษ์สูงสุดในระหว่างทางที่เรากำลังเข้าไปพบกับโคโคเลียหรือผู้พิทักษ์สูงสุดรุ่นปัจจุบันนะครับก็ดูเหมือนว่าตัวของโคโคเลียเนี่ยกำลังพูดคุยบางอย่างกับหญิงสาวปริศนาที่มีชื่อว่าโบรเนียซึ่งการมาถึงของเราครับก็ทำให้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยหยุดการสนทนากันก่อนและโบรเนียก็ได้จากไปตัวของกีผาดครับเมื่อพาเรามาส่งตามภารกิจของเขาได้สำเร็จแล้วเขาก็ได้ออกไปรอด้านนอก เมื่อพวกกลุ่มของเราได้อยู่กับโคโคเลียตามลำพังครับพวกเราก็ได้บอกไปนะครับว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เดินทางมาจากโลกอื่นๆซึ่งเมื่อได้ฟังดังนั้นโคโคเลียก็ไม่ได้นึกสงสัยอะไรนะครับเพราะตามบันทึกในอดีตของจาริโลซิกนั้นก็ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้มาเยือนจากต่างโลกในอดีตเหมือนกันแต่สิ่งที่เธอสงสัยก็คือพวกเราเดินทางมายังจาริโลซิกด้วยสาเหตุอะไรพวกเราจึงได้อธิบายให้เธอฟังไปนะครับว่าสาเหตุที่พวกเราเดินทางมายังจาริโลซิกนั้นก็เพื่อที่จะช่วยเหลือดวงดาวดวงนี้เนื่องจากดวงดาวดวงนี้ครับน่าจะถูกสเตลลอนกัดกร่อนจึงทำให้ดวงดาวดวงนี้มีสภาพกลายเป็นดาวที่มีน้ำแข็งปกคลุมไปทั่วแบบนี้ซึ่งตรงจุดนี้ครับพวกเราก็ได้ช่วยกันอธิบายเกี่ยวกับความสามารถในการกัดกร่อนของสเตลลอนให้กับโคโคเลียฟังครับว่ามันมีความน่ากลัวมากแค่ไหนเมื่อฟังจนจบครับโคโคเลียก็เชื่อครับว่าสาเหตุที่ทำให้ดวงดาวจาริโลซิสแห่งนี้เกิดภัยพิบัติขึ้นมันก็น่าจะมีสาเหตุมาจากสเตลลอนจริงๆแต่สิ่งที่เธอสงสัยก็คือแล้วทำไมพวกเราเนี่ยต้องเข้ามาช่วยเหลือด้วยเนื่องจากไม่มีทางที่เราจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือแบบฟรีๆโดยไม่มีผลประโยชน์อย่างแน่นอนครับตัวของดันเหิงจึงบอกไปครับว่าเนื่องจากหากสเตลลอนยังอยู่บนดวงดาวแห่งนี้ครับพวกเราหรือกลุ่มของ Astral Express เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้เช่นเดียวกันดังนั้นเราจึงต้องการเก็บกู้สเตลลอนบนดวงดาวแห่งนี้และผนึกมันเอาไว้นั่นเองครับโคโคเลียถามต่อไปอีกครับว่าพวกเราเนี่ยมีวิธีการที่จะใช้ผนึกสเตลลอนอย่างนั้นหรือพวกเราก็ตอบไปครับว่ามีเมื่อได้ฟังคำตอบแล้วตัวของโคโคเลียก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับเราในการตามหาสเตลลอนครับเธอยังบอกอีกนะครับว่ากลุ่มของพวกเรานั้นเป็นความหวังที่เมือง Belobog เฝ้ารอมาตลอดเจ็ดร้อยปีดังนั้นเธอจะช่วยทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะช่วยเหลือให้เราเนี่ยครับตามหาสเตลลอนให้เจอแต่เนื่องจากในวันนี้ครับพวกเราน่าจะเหนื่อยล้าจากการเดินทางมามากแล้วเธอจึงอยากให้พวกเราเนี่ยไปพักผ่อนในส่วนของเรื่องราวรายละเอียดต่างๆเนี่ยเอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยกลับมาปรึกษาหารือกันเมื่อได้ฟังดังนั้นครับเราก็ตกลงและเดินทางไปพักผ่อนยังที่พักที่ตัวของโคโคเลียได้เตรียมเอาไว้แต่หลังจากที่เราจากไปนั่นเองครับก็ดูเหมือนว่าตัวของโคโคเลียจะซุกซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้
もちろん分かってるわ。焦ることはない。方法ならあるから。